สบายดีพี่น้องป้องไปเอ้ยอ้ายชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตะลุยและพาพี่น้องมาชมบรรยากาศความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของพี่น้องไทยบ้านโนนสว่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่ได้ร่วมกัน สร้างพญานาคและก็บูรณะปฏิสังขรณ์ทาสีองค์พระใหญ่ พุทธทันใจของบ้านโนนสว่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับผมอันนี้ก็คือทีมแม่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านของเฮาก็คนละไม้คนละมือได้พี่น้องเอ้ยคือว่าว่า อ่าช่วยกันนะครับเฮาเป็นผู้สร้างเฮาเป็นผู้เฮ็ด แม่บ้านเป็นผู้พากันเฮ็ดนะครับเนาะก็โดยที่มีเอ่อโดยการนำของแม่ครูนะครับเนาะ พระครูช่างนะครับเนาะเพิ่นเป็นพระครูเจ้าคณะตำบลเนาะแต่ว่าเพิ่นมีฝีมือด้านงานปั้น อ่าเพิ่นก็ได้มาอ่าทำการบวงสรวงในมื้อนั้นเนาะแล้วก็พาพี่น้องญาติโยมพากันปั้นคนละไม้คนละมือ อันนี้เขาเรียกว่าสร้างพญานาคด้วยมือของเราเองได้พี่น้องเอ้ย มีได้แม่นสร้างมันยังคือมือนะครับเนาะพากันเอามาต่อยลิเอ่อฝีไม้ลายมือเว้าง่ายก็ดี เอาลายมือของเรามาติดซื่อในองค์พญานาคนั้นคือสร้างขึ้นโดยอ่าจิตและกำลังศรัทธาและก็กำลังใจ อ่าของพี่น้องไทบ้านและก็เจ้าภาพใหญ่เนาะ อ่าเพิ่นมีเจ้าภาพใหญ่ที่มาซื้ออุปกรณ์ อ่า อ่าซื้อเหล็กซื้อปูนอิฐ อ่าปูนทรายเนาะอ่าในการ อ่าก่อสร้างในครั้งนี้แต่ว่าฝีมือช้างนั้นก็มีพระครูเนาะพระครูเพิ่นก็มาเป็นอ่าผู้ออกแบบและก็เป็นผู้ไอ้พานำพาเฮ็ด ไทบ้านก็เป็นผู้ตามพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเพิ่นว่าวัดกับบ้านเนาะพี่น้องไปนำกัน อ้อยต้อยเนาะพี่น้องเนาะตะลุยก็อ่ามาถ่ายทำเนาะแต่ว่าตอนที่ตะลุยต้อยน่ะก็มีได้อั่น <laughs> ตอนตอนที่ตะลุยเฮ็ดก็มันมีได้อั่น มีตากล้องเนาะพี่น้อง อ่าผู้เดียวเว้าง่ายก็อันนี้ก็คือมาเบิ่งอ่าทางรอบนางหลานเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางพ่อบ้านทางแม่บ้านซอยกันคนละไม้คนละมือคนละนิดละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตะลุยก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเนาะครับเนาะคู่มือเนาะครับเนาะจากนี้ไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าในการเปิดการเบิกกันเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งความ อ่าเขาเรียกว่าฝีมือเชิงสังเอ่อเชิงช่างของอ่าแม่บ้านบ้านโนนสว่างนะฮะ <laughs> มีแต่ผู้จบๆงามๆแล้วก็มีแต่ผู้จิตใจอ่างดงามพี่น้องเราสร้างเองกับมือว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็แม่บ้านเฮาเนาะแม่บ้านอันนี้แม่บ้านไอ้ท่านยะแม่อบตว่าท่านเถาะเนาะ <laughs> อบตหนุ่มไฟแรงเนาะอันนี้ก็แม่บ้าน มัคทายกอันนี้ก็ <laughs> ได้พี่น้องเอ้ยซอยกัน อ่าคนละไม้คนละมือ อ่า วิธีการหรือว่าเทคนิคก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเพิ่นก็มัดลวดแล้วก็เสื้อตะข่าย แล้วก็คือ ญาติโยมไทบ้าน พากันปั้นผู้ละนิดละหน่อยเนาะครับเนาะเสื้อขาวๆเมื่อกี้นี่ก็อันนี้แม่ผู้ใหญ่อันนั้นก็ดีพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่านี่ก็พากันซอยพากันเฮ็ดพากันปั้นเนาะพี่น้องเนาะเขาเรียกว่าสามัคคีรวมแรงรวมใจกัน สร้างขึ้นโดยความสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องมาซอยกันมาซอยกันปั้นปูน เนาะเขาเรียกว่าก่ออิฐถือปูนเนาะประมาณนี้ อันนั้นก็เป็นนายช่างที่มากับท่านพระครูเนาะอ่าเพิ่นก็จุดใดสำคัญจุดเลอสำคัญเพิ่นก็ละเป็นผู้ปั้นผู้แต่งเนาะแต่จุดเลอเป็นจุดลำโตหรือว่าเป็นจุดเอ่อหางจุดเลอที่มีสำคัญปานเลอก็คือไทบ้านเสื้อปูนเนาะพี่น้องเพราะว่าวิธีการปั้นเพิ่นละประมาณพาดปูนเอาไปก่อนเนาะ อันนี้ก็อ่าพ่อบ้านบ้านโนนสว่างพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าด้วยความอ่าศรัทธาจิตศรัทธาเนาะพากันลงมาเฮ็ดมาก่อมาสร้างขอบคุณพี่น้องป้องปายผู้คนเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงอกกำลังแรงใจ และก็มาเบิ่งว่าอ่าบ้านนอกคอกนาแถวบ้านตะลุยเวลาเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดแต่ละแห่งแต่ละอย่าง เขาสร้างกันได้เลยเฮ็ดกันได้เลยมิได้แม้นแต่ว่าจ้างจ้างจ้างได้พี่น้องเอ้ย เขาเรียกว่าสามัคคีร่วมใจนะครับเนาะสามัคคี อ่าแถวบ้านยังหามีได้พี่น้องเอ้ย ทางอื่นทางไกลหรือว่าทางอื่นทางไกลก็ยังมีอยู่คือกันบ่จักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแถวบ้านตะลุยแล้วเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าผู้เลอจะลงมาปั่นมาเลยครับเป็นบ่ฮื้อมีได้ผู้เป็นดอกไทบ้านไม่ได้มีผู้เป็นช่างปูนจักคนแต่ว่าอ่าพากันมาอ่าติดปูนเพิ่นบอก อ่าติดปูนเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือเป็นเอ่อทีมทีมของท่านพระครูเพิ่นเนาะเพิ่นก็มัดลวดเตรียมเนาะ อ่ามัดลวดมัดตะข่ายเตรียมที่ละอ่า อ่าปั้นปูนองค์ต่อต่อองค์ต่อไปองค์ที่สองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ประมาณนี้แหละโครงสร้างโครงเหล็กเพิ่นก็ทำการเชื่อมทำการเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็รอแค่เสื้อตะข่ายและก็ปั้นปูนโอ้แต่ภาพทางนี้เอ่อ มันจะมืดเนาะพี่น้องเนาะกล้องตะลุยจักเป็นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าจะมืดหน่อยหนึ่งมีเป็นเพิ่นเนาะพี่น้องอ่านี่เบิ่งใหม่ก็ได้คือเครื่องมันจะฮ้อนหั้นนะพี่น้อง <laughs> เนาะอันนี้ก็คือ ทีมช่างไทบ้านเนาะพี่น้องเนาะทีมช่างไทบ้านเนาะก็พากันรวมแรงรวมใจ อ่าพากันเอ็ดพากันทำเนาะพี่น้องผู้ละเล็กละน้อยอ่าใช้เวลาหนึ่งวันนะฮะนี่คือหนึ่งวัน อ่าหลังจากบวงสรวงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ใช้เวลาหนึ่งวัน ก็ปั้นเงินโครงสร้างรูปร่างได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งคู่มือเนาะพี่น้องตะลุยละเอาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสร้างองค์ปู่พญานาคอ่าวัดบ้านโนนสว่างลงจนกว่าละ อ่าเสร็จ เสร็จสิ้นเนาะพี่น้องเอ็ดเพื่อจังเว้าในนั้นอ่าคือเยอะเฮอเป็นไอเขาเรียกว่าเฮอเป็นไอ อ่าประวัติไว้ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งตอนเฮาสร้างตอนเฮาก่อ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอีกร้อยปีพันปีก็ละอยู่ในช่องของไอ้ยูเซอร์ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเอ่อพระครูเนาะที่เพิ่นเอ่อเป็นช่างเนาะพี่น้อง คือช่างเนาะที่เพิ่นเอ่อพาญาติโยมอ่าปั่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ส่วนหลังก็ละประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็เกี่ยว เกี่ยวไอ้องค์องค์พระอ่าทันใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาหัวลงไปทางบันไดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทางพ่อบ้านอีกผู้หนึ่งสองคนก็ขึ้นไปคัดสี อ่าคัดสีเพื่อที่จะทำสี สีพระนะครับเนาะ เออเป็นสีใหม่เนาะเพราะว่าหลายปีแหละพี่น้องเอ้ยอ่ายังมีทันได้บูรณะเนาะก็ทำการบูรณะ ในคราวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะตาดุยก็ขออนุญาตบาดคำขอขอบมกขอบเจอพี่น้องปองปายคู่คนเนาะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจออา ยูเซอ Studio เนาะแล้วก็อ่าเป็นกำลังแรงเจอกันทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรได้พี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบมกขอบเจอพี่น้องปองปายคู่คนนั่นแหละเนาะ อ่าก่อนจบคลิปก็ขอให้อ้ายชายหญิงคู่คนเนาะอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับ อ่าความเจ็บมีใดความไข้มีมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง หาเงินได้มันๆกันคู่คนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบ๊ายบายครับผมพ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะมื้ออื่น ก็ ละพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งว่า ไปฮอดที่เลยแล้วผลงานไปถึงไหนแล้วเนาะพี่น้องเนาะติดตามชมอ่าคู่มือคู่มือเด้อพี่น้องเด้อและพี่น้องเราเห็นความแตกต่างอ่าว่าเพิ่นอ่าเพิ่นสร้างเพิ่นปั้นไปฮอดที่เลยเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าหลายก็มันก็ละยาวไปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ยาวประมาณแปดนาทีสามสิบสี่วิเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ๊ายบายครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปวันพรุ่งนี้นะฮะเราจะมาดูกันว่า องค์ปู่พญานาคของเราอ่าเดินทางไปถึงไหนครับลุ้นไปนำกันเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ๊ายบายครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขึ้นมันบ่ฮอด ขึ้นมันขึ้นมันไปไกลบ่ได้
ขอบคุณครับทุจ้าทุจ้าเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> มันยีการท้องหรอวะ